โอเค ได้เวลาปิดแล้วแหละ เดี๋ยวพี่จะไปดูไลฟ์ของสเตลล่าต่อ ไปโผล่ไลฟ์ของสเตลล่า คือน่าเศร้าเหมือนกันที่สเตลล่าเขาจะไปแล้วนะ เป็นไลฟ์เป็นไลฟ์ครั้งสุดท้ายแล้ว ควรจะโผล่โผล่ไลฟ์ไลฟ์สเตลล่าบ้างนะ
สวัสดีนะเขาได้ก็ดูอยู่นะดูเลยครับด้วย
อือฮึ นายขอบคุณทุกคนที่ว่า มาดูไลฟ์ผมนะครับ เดี๋ยวผมไปแล้ว มารับ point โอเคครับ เอาไปเลย ได้ point แล้วบอกด้วย พิมพ์เลย พิมพ์เลย ได้ point บอกแล้ว ผมไปดูไลฟ์ของสเตลล่าก่อนนะ ถึงจะเป็นไลฟ์ที่ว่า เศร้าแต่ว่า ถ้าเป็นไปได้นะ ใครที่ผมไปไลฟ์สเตลล่าเนี่ย ไปส่งรอยยิ้มเธอแล้วนะ ไปส่งรอยยิ้มเธอนะ อย่าร้องไห้ล่ะ ต่อให้แบบว่า ร้องไห้บ้าง แต่เราต้องยิ้มนะ นั้นเราไปดูไลฟ์สเตลล่ากันนะทุกคน ให้ผมไปก่อนนะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะ